ครับก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ วันนี้ มาไล่แตงนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ อยากกินก็ add ไลน์นะครับ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มา ก็ส่งให้นะครับแฟดโฮม ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ฝากพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่แตงนะครับ แตงโมนะครับ ลุงจะขายแตงโมอีกแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ เริ่มต้นที่สวนนี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ สหัสขันธ์พี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับคุณงานเก็บอยู่นะครับ ก็ลูกแตงก็มีแต่ลูกสวยๆเดี๋ยวหาตัวเลขให้นะครับสำหรับวันที่1นะครับ สิงหาคมจะมีหรือไม่นะครับ พี่น้อง ก็เที่ยวก่อนนี้ปีที่แล้วก็ได้กันไปนะครับ3ตัวเด็ดๆนะครับ แมงเจาะแตงไว้นะครับ พี่น้อง ก็อาจจะได้ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวลุงลองหาให้นะครับ พี่น้อง ว่าจะได้หรือไม่นะครับ ไม่ได้เขียนเองนะครับ ก็ตัวแมลงนะครับ หรือว่า เทวดาหรือ เจ้าที่นะครับ อาจจะให้นะครับ พี่น้องมาวันนี้ ก็ลุงจะลงแนวทางให้นะครับสำหรับวันที่1นะครับ สิงหาคม63นะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วย ตอนนี้รถก็เยอะนะครับ ที่สวนแตงนะครับ แดดก็ร้อนครับพี่น้อง ก็จะลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ในการรับชมพี่น้อง ก็แตงเยอะนะครับ ก็เพิ่งจะเจ็บนะครับ แดงดีนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ อยากกินนะครับ อยากทานนะครับ พี่น้อง นี่ครับแตงโมนะครับ มีรถเข้ามานะครับ เจ็บกันหลายคันนะครับ สำหรับวันนี้ ลุงลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านไปด้วย แนวทางวันนี้นะครับ ลุงจะหาตัวแมลงที่จอดแตงไว้นะครับ จะเป็น ลูกค้าหรือเทวดาจะให้เจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ลุงขอพรนะครับ จะได้กันหรือไม่นะครับ พี่น้องฝากกันไว้ด้วย แดดร้อนมากนะครับ พี่น้องผู้ที่อยู่ในห้องแอร์นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ ส่งเย็นๆมาทางนี้ด้วยนะครับ พี่น้อง ฝากกันไว้ นะครับสำหรับแนวทางนะครับพี่น้อง มาดูกันนะครับแตงโมนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็คนงานก็ตอนนี้ จะได้พักกันอยู่นะครับ ก็มาดูที่สวนแตงกันนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องเข้ามาติดตามนะครับลุงของเก่านะครับพี่น้อง วันนี้จะเริ่มขายแตงโมแล้วนะครับ ก็อยากกินอยากทานนะครับ add ไลน์นะครับใต้คลิปกันคอมเมนต์นะครับ เข้ามาที่ ลุงของเก่านะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ ก็ลุงลงให้นะครับตอนนี้ นี่ครับดูลูกนี้ใหญ่นะครับพี่น้อง สวยๆกันเลยนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ อันนี้กินนารีนะครับ สวยนะครับพี่น้อง ลูกใหญ่ๆนะครับราคาถูกนะครับพี่น้อง ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับแตงโมนะครับ สวยๆกันเลยนะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับวันนี้ <coughs> พามาดูกันนะครับมาเที่ยวชม สวนแตงโมแดดร้อนๆนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้อง ลุงลงให้นะครับ ที่สหัสขันธ์นะครับ ก็อำเภอใหม่นะครับพี่น้องฝากกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้นะครับทักทาย add ไลน์นะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ลุงก็คงจะเอาเป็น แตงปัดไปก่อนนะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็จะต้องเอาไปลองดูก่อนนะครับ ก็ดูที่ทลายแตงนะครับก็ยังมีลูกอยู่นะครับ ก็จะเหมาก็ต้อง ดูกันก่อนนะครับต้องไปลองดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับฝากพี่น้อง FC ไว้ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง นี่ครับ แตงโมนะครับวันนี้ ลงมานะครับ ทำรถ มาจอดนะครับ ก็ ฝากพี่น้องไปด้วยนะครับ สำหรับ พี่น้องอยากกินนะครับความยาวก็ประมาณ8ไร่นะครับแต่ละล็อก ก็ประมาณนี้นะครับคือต้องจับ GPS ถึงจะรู้นะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับกิโลหนึ่งก็ไม่แพงนะครับพี่น้อง ฝากนะครับตีเป็นลูกนะครับ ลงให้นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับรถจอดอยู่นะครับ คือเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องมีคนเข้ามา รับแตงโมนะครับที่ไร่แม่แอมนะครับ ก็พ่อยงนะครับ ฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ก็แนวทางวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัวเลขนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ก็จะเป็น มีดแรกและมีดสองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับแตงโมสวยๆนะครับ คือลุงต้อง เดินดูก่อนนะครับว่าประมาณไหนอย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้แดดร้อนจัดเลยนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ก็มาติดตามนะครับ มีรถเข้ามานะครับหลายคันเลยนะครับต้องมารับแตงที่นี่นะครับ คือขึ้นกันที่สวนกันเลยนะครับพี่น้อง ฝากทุกท่านไปด้วยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับ ขอฝาก FC เลยนะครับ มาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ถ้าแก่ก็ พักร้อนอยู่นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ นี่ครับรถหลายคันเลยนะครับ ก็เข้ามากันนะครับ วันนี้ลุงก็ มาเก็บแตงด้วยนะครับ ต้องขึ้นนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็คือ แล้วก็เริ่มทยอยจะ ออกเก็บแตงแล้วนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องก็มาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สำหรับ ลงให้นะครับเพื่อนเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ฝาก พี่ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ใต้คลิปคอมเมนต์นะครับ อยากกินแตงนะครับแตงโมสวยๆแดงๆนะครับพี่น้อง นี่ลูกที่มันแตกนะครับ ดูนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องก็มาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้นะครับ แนวทางก็ ตัวเลขที่น่าจะเป็นวันนี้นะครับ7819นะครับ จะแตกหรือไม่นะครับ ฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ที่ลุงของเก่าสามชัยก็ดีนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนี่ยังไม่ได้ขึ้นแตงนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ผู้ที่เข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับ พี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ในการรับชมสำหรับคลิปนี้ ที่อำเภอใหม่นะครับสหัสขันธ์นะครับ พี่น้องเข้ามา สอบถามกันได้นะครับว่า อะไรยังไงนะครับขอฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับแตงโมวันนี้นะครับ มี ขอพี่น้องจง เข้ามาติดตามนะครับอยากกินอยากทานนะครับ ขอฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขอพี่น้องจงความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมาตรปรารถนานะครับ สาธุ